คลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้ว อาจจะต่อนานนิดหน่อย แต่ว่าคลิปก็อัดไว้นานแล้วเหมือนกัน เรียกง่ายๆว่า ดองค่ะ ก็อีกตาเดียวเนาะจะขึ้นเทพละ เราไปเริ่มเอาดอกกันดีกว่าค่ะ
แล้วมีคนขอพี่เล่นคิมมี่ให้ดูหน่อยได้ไหมคะน้องขอมาพี่ก็จัดให้ค่ะแต่พี่กดเล่นไม่ทันเนาะจบแค่นั้นแหละน้อยอะ
แล้วแบบว่าเสียงแปลกนิดหน่อยภูมิแพ้ขึ้นค่ะ
แล้วแบบฉันว่าจะเล่นตานี้ตาเดียวเพราะว่าจะขึ้นแรงแล้วแต่ก็ไม่ได้ปะต้องเล่นคิมมี่ดูเลยแม้เพราะว่าสัญญาไว้แล้วก็รอตาหน้าละกันอีดอกตานี้กดไม่ทันฉันตีหรือว่าจะลองแย่งดีเลนทองมันไม่มีใครเล่นไว้ได้ละได้ละทุกคนได้ละได้ละ มันไม่มีใครเล่นเลนทองนะคะเริ่มละเริ่มละแล้วคิมมี่เล่นไป0 ครั้ง <laughs> กูจะเล่นจริงหรอในแรงเนี้ยนะตลกปะใช่ค่ะฉันตลกฉันจะเล่นแล้วคือเม็ดสองเล่นคิมมี่ได้ปะน่ะ โอเคเล่นได้ด้วย อุ้ยเสียงขึ้นจมูกอ่ะภูมิแพ้อ่ะเจ๊แป๊บนึงนะ ฉันว่าฉันต้องทายาหม่องไม่ใช่ยาหม่องอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้ช่างมันเถอะอ๋อพิมเสนพิมเสนคือจะรอดไหมไม่รู้นะแต่ซับฉันเป็นเนตเตดอะต้องเลิศละปะว่าแต่คิมมี่ patch ใหม่เขาเล่นหลายอะไรกันทุกคนแต่อะไรไม่รู้แหละฉันจะออกแรงที่สุดเท่าที่ทำได้เช่นเอาอันนี้เจาะเกราะแล้วหนึ่ง อุ้ยค้างค้างเลิกค้างก่อนอีดอก แล้วก็อันนี้สองนะคะท็อปเซิร์ฟเขาใช้รูอะไรวะดูแป๊บหนึ่งอ๋อเขาใช้ slow oh my god ทันไหมน่ะทันไหมน่ะทัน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 เลิศ ทันปะ ไม่ทันอีสัไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียเรามี slow จากเพื่อนๆอยู่แต่กูเอาไงดี นาน่าดีวะนาน่าตัวมันกวนส้นตีนไม่ชอบนะเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะแล้วคิมมี่ถ้าโดนคือแบบมันลดคนเนาะฉันไม่เคยเล่นเลยนะ patch เก่าอะ patch ใหม่ก็ไม่เคยเล่นค่ะฉันเล่นตัวมันแล้วฉันปวดหัวฉันผิดปะ อะ โอ้โหมาถึงกูว่าเจ็บแล้วกูจะบ้านะเขาอัพอะไรก่อนนะทุกคนอัพอะไรก่อนวะแต่กูหลบก่อนนะกูหลบก่อนอ๋อโอ้ยลำบากลำบากมากลำบากมากชีวิตฉันลำบากมากเอาไปก่อนแล้วไงอะอีฟาซ่ามาสิมาสิมาสิกูยิงนะไส้ทะลุนะ ยิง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 เอเตะกูตายแล้วอีดอก <laughs> ไหนอ่ะ ฉันเล่นไม่เป็นน่ะเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย ตามนั้นเนาะเริ่มมาก็เล่แล้วทีมเราโอ้ my god เลิกนะเล่นตอนนี้เสร็จเลิกเล่นอีนี่นะพอพอพอไม่เอาแล้วไม่ชอบเลยโอ้ my god แล้วเขาเอาไปนำเนี่ยวะ ความรู้เท่ากับศูนย์แต่รู้สึกว่าคิมมี่ patch เก่าเล่นง่ายกว่าปะหรืออะไรวะกูยิงไงกูยิงไง กูพูดจริงทำจริงไง หนูจะแรงตอนไหนอะลูกหนูจะแรงตอนไหนลูกกี่โมงลูกกี่โมงกี่โมงตอนนี้ก็เล่นแบบห้ามตายไปก่อนนะจ๊ะ แต่ซับกูตายห่าละ โอเค หลบหลบอ๋อลำบากลำบากมากทุกคนลำบากมาก ไม่อยากเล่นแล้วลำบากมากอ่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มาแล้วมาแล้ว หรือว่ามันต้องรอของปะอ่ะรอของก็ได้อะ อาจจะแบบ แรงๆลดๆตอน late game ปึงไป ค่ะ ปึงไปค่ะ ปึงไปค่ะ ฉันยิงค่ะ ยิงค่ะ ฉันแรงมากเลยค่ะ ฉันแรงค่ะ ฉันแรงเลิศค่ะ อ้าย <laughs> ซับกูอีดอกอีนาน่าอีฝ่ายจิวจิวนะคะจิวจิวนะคะ อ่ะมีปืนนะคะ นี่ใช้ปืนนะคะ บอกเลยนะคะ บอกเลย ใช้ปืนนะคะ ใช้หอกนี่ชิดซ้ายนะคะ ชิดซ้ายไปเลยนะคะ เลิศ ไม่เลิศไม่เลิศกูจะตายห่าละ ไม่เลิศ skill หนึ่งมันบินแล้วมันก็ กูยิงไง กูจัดการไง อ้อโดนผลักโดนผลักก็แรงอยู่ก็แรงอยู่ ก็แรงอยู่นะ ว่าแบบเดี๋ยวฉันอัพหนึ่งนำนะคะ ทุกคนรู้สึกว่ามันแบบใช้ง่ายกว่า skill สองมันดูใช้ยากยังไงไม่รู้แฮะ no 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 อ๋อ no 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 ก็ได้ป้อมไปเลยค่ะ เมื่อกี้เก่งแล้วเลิศโอ้ late game เริ่มแรงแล้ว มีของชิ้นหนึ่งคนเริ่มแรงแล้ว ให้อภัยก็ได้เล่นเล่นยากมาก ทุกคนเล่นยากมาก มันต้องเล็งตลอดด้วยอ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะแรงมากกว่าเดิมแต่เลนกลางกูน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนกูโดนลมฉ่ำเลยดิ ซูมปึ้ง ไม่โดนเลิศโดนตันด้วยกู โดนตันด้วยกู โอ้ my god เออ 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 หนูยิงอยู่ หนูยิงอยู่ค่ะ หนูพยายามแล้วค่ะ หนูทำได้แค่นี้จริง ๆ ค่ะ ไอ้ฟาซ่า ไอ้ดอกเก ใครจะบอกว่าคิมมี่มันแรงก็ได้นะ แต่ฉัน เล่นตัวอื่นดีกว่า ไม่ชอบอ่ะ มันต้องเล็งตลอดอ่ะ รู้สึกลำบากมากเลยในการจะฆ่าแต่ละตัวน่ะ คิดไปเองปะ หรือเป็นเพราะว่าฉัน ulti ไม่โดนกันแน่นะ อีนี่แหละ อีนี่ อีตีไอ้ไอ้ ยังอยู่ ยังไม่ตายก็ยังไม่ตาย ทุกคนคะ โอ้โห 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 ตายปะ นิดเดียวมาก เลือดปริ่มมาก หมายถึงกูนี่แหละอีดอกจะตายห่าละฟาซ่าอยู่ไหน ฉันกลัวมันมากเลยตอนนะอีนี่ก็สิ่งเก่ง สิ่งเก่ง มันมาละ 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 อะไร ตายไปกับผัวนั่นแหละค่ะ ติดปีกบินไปบนฟ้าคู่เลยค่ะ ไม่ต้องมายืนอันติเนาะ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าก็ยังเบาอยู่ <laughs> คือฉันไม่รู้ว่าเขาอัพอะไรนำแต่ฉันอัพหนึ่งนำมาแล้วเพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันใช้ง่ายดี จบแค่นั้นแหละ อีนี่ก็หนีอีกอ๋ออีบ้า หลบเก่ง อีบ้า อีนี่ก็บ้า อีนกเนี่ย อีนกเนี่ยเป็นบ้า อีนาน่าก็บ้าค่ะ บ้าหมด เป็นบ้าหมด เสียสติหมดทุกคน ตึงขาไม่โดน ลิง ลิง ลิงเต็มเลย ลิงอะไรอะเมื่อกี้แป๊บนึงเดี๋ยวอันตี เดี๋ยวอันตี เดี๋ยวอันตีเบิ้งรวบสาม รวบสาม อุ้ยอุ้ยสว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 ย กูวิ่งแล้วไง กูวิ่งจริงไง กูวิ่งหนีด้วยไง กูไม่เข้าหรอก แล้วไงจะเข้าอ่ะ อยู่ไหนวะ กูไปแล้ว กูไปแล้ว อยู่เต็มเลย กูถอยก่อน หนู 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 หนูหนีก่อนนะคะ หนูหนีก่อนนะคะ ฟาซ่ามาอีก ฟาซ่ามาอีก ตามนั้นคือจบ หรือฉันเอาผิด spell หรือยังไง ก็ไม่รู้ แต่ว่าฉันเล่นตานี้ตาเดียวพอ เอาจริงๆ คิมมี่เป็นตัวที่ไม่เข้ามือฉันตั้งแต่เมื่อก่อนละ ก่อนปรับก็ไม่เข้ามือนะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยชอบเล่นอ่ะ อันนี้ปรับมาก็ยังไม่เข้ามืออยู่ เหมือนเดิม น่าได้มาก น่าได้มากเพื่อน เดี๋ยวกูยิงแน่ค่ะ เดี๋ยวกูจะยิงเนาะ เดี๋ยวกูจะยิงเนาะ แล้วก็กูวิ่งค่ะ แป๊ะแป๊ะแป๊ะอย่ามั่นเลย อย่ามั่นเลย อย่ามั่นเลย อยู่กับเอเตดีกว่า เอเตที่รัก เราจะอยู่ด้วยกันใช่ไหม อีนั้นยืนนิ่งทำไมอ่ะ ยืนนิ่งทำไมจ๊ะ ยืนนิ่งทำไมจ๊ะ อือ อือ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 ยิงให้หมดค่ะ เอาให้หมดค่ะ หมดโคมเนี่ยได้ไหมคะ สวยค่ะ ฉันได้ค่ะ skill 2 damage เท่าไหร่นะ500 600 700ประมาณนั้น บ้านกูนะ บ้านกูโบแล้วเด้อ เบอ อีปลวกมันแทะป้อม อีดอก เออ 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 ก็แรงนะ มันแรงไหมวะ ก็แรง ก็แรง แรง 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 ซื้ออะไรต่อดีคะ บ้านกูนะ เดี๋ยวฉันดันเองค่ะ เลนบนน่ะ จบจบ ถ้ามันดันยากขนาดนั้น เดี๋ยวฉันดันเองก็ได้ค่ะ ไปกันค่ะ นินจาทั้งหลายของแม่ เราไปดันบ้านกัน มดครบมา มดโอ้ยมัน warp มัน warp มัน warp อ่ะ warp warp ทำไมวะ โอ้ยยิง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 อยู่ยิงอยู่ ยิงอยู่กูจะตายแล้วนางไม้จ้ะ นางไม้จ้า ขอสามตัว สามตัวอะไรวะลืมนางไม้จ้ะ ไปดันบนต่อเพราะว่าฉันรู้สึกน่ากลัวมากกับเลนบนนะตอนนี้คิดละเพื่อนฉันคิดละนางไม้ จ้ะ ค่ะค่ะ support เป็นห่วงฉันเวอร์อ่ะ เออค่ะ <laughs> support น่ารักเนาะ take care สุดๆอะ มีแฟนยังจ๊ะ นางไม้จ้ะ นางไม้จ้ะ วิ่งวิ่งวิ่งอีดอกวิ่ง วิ่งวิ่ง มดครบแรงจังอ่ะมาเล่นสายอะไรอ่ะอ๋อสายคริโอเคก็คิดว่าสายตีเร็วมาตลอดเลยนะคะฝ่าเราแรงนั่นน่ะแต่ได้แค่นั้นแหละจบโอ้ยมันมีคนตี creep อยู่ป้าน่ะ ใช่ค่ะ ตีไปเลยค่ะอย่ามายุ่งกับกูค่ะกูจะกันบ้านเนาะ เออ เดี๋ยวมัน warp มาปะน่ะถ้ามึง warp มามึงโดนเตะนะ โอ้ จะตายแล้ว oh my god นางไม้จ้ะ อีนั่นมั่นนะอีนั่นมั่นสวย เหลืออีปลวกนะอีปลวกอีปลวกถือไม้กระดองกระดองกระดองกระบองเออ กวนตีใส่ใครอะ นางไม้จ้ะ อุ้ยฟาซ่าฟาซ่าตีอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ข้างหลังตายหาไปเลยตีปะอ่ะตีค่ะตีค่ะกันบ้านด้วยค่ะอย่าสั่งให้ตีแต่หลอดค่ะคุณน้าจะโดนแย่งไหมนะอีดอกน่ากลัวมาก ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกคิดมากไม่โดนหรอก โอเคนางไม้จ้ะ นางไม้จ้ะ ขอสามตัวง้างนะกูง้างนะ อ้าวอันตีหมดแล้วเฟรมตก เฟรมตกอะไรอ่ะเอาตายตายอีดอกจะล้วงกูตายเลยมันนางไม้จ้ะ นางไม้จ้ะ Oh my god Oh my god ฉันแรงฉันแรงมากเลยฉันแรงมากนางไม้จ้ะ ขอสามตัวขอสามตัวกูตีบ้านก่อนเดี๋ยว creep อยู่ไหนวะอีดอกเออจบ ก็ชนะแล้วนะคะก็ขึ้นแรงแล้วนะคะแล้วก็เล่นคิมมี่ตามที่ขอด้วย ขอบคุณค่ะแม้ว่าจะออกแนวสู้ชีวิตก็ตามเมื่อต้นเกมอีดอกทุลักทุเลมากอ๋อไม่ก็ขึ้นแรงแล้วค่ะ คนสวยขึ้นสักทีอีดอก <laughs> ฉ่ำๆเลิศๆเจิ้งๆปะ ใน MVP อีกโอ้โห เหนือความคาดหมายนะคะเนี่ย <laughs> โอเค
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆรักคนดูนะคะ
ค่ะ